พี่ๆล่ะครับ พี่ๆเอาอะไรมาบ้างเอ่ยมีกล่องสีด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีสมุดจดด้วยนะคะ นี่ มาถึงของน้องไทม์กันบ้างค่ะ เตรียมกล้องถ่ายรูปมาด้วยเก่งมากๆเลย ตอนนี้ค่ะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์มาเพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกล่องสีสมุดจดนะคะกล้องถ่ายรูปและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะกับการสะสมความรู้ในครั้งนี้ค่ะนี่เลยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาขนาดใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรดื่มทุกวัน
ฉลาด สดใส แข็งแรง
เย้ และก็ต้องขอแนะนำวิทยากรของเราในวันนี้กันก่อนเลยนะคะพี่เดือนค่ะเด็กๆสวัสดีพี่เดือนค่ะ และก็ผู้ช่วยนักสำรวจของเราในวันนี้อีกหนึ่งท่านนะคะคุณครูไก่นั่นเองค่ะเด็กๆสวัสดีคุณครูไก่ค่ะ เอาล่ะตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วรถสวยๆเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวต้องถามพี่เดือนกันก่อนว่าทางด้านหลังนี้สามคันนี้มียังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คันนี้นะคะจะเป็นรถยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น Isetta นะคะ จะเป็นของประเทศเยอรมันค่ะ คืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ microcar หรือว่าจะเรียกว่า bubble car ก็ได้อะค่ะ
อืม
คือเมื่อสมัยก่อนต้องบอกว่ารถในพิพิธภัณฑ์เราค่ะ จะเป็นรถที่อยู่ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็คือที่ผลิตคันเล็กๆก็เพราะว่าประหยัดเรื่องเหล็กอะค่ะ เดี๋ยวจะแล้วด้วยความพิเศษนะคะของเรื่องสีสันนะคะ
อ๋อ
ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือประตูรถนะคะ
ค่ะ
จะเปิดทาง
เด็กๆมาดูใกล้ๆได้นะคะอ่ะมาดูเปิดประตูรถแล้วเร็ว
จะเปิด
นี่โอ้
ไปประหยัดในเรื่องเหล็กก็คือเรานอกจากผลิตคันเล็กๆแล้วเราก็จะเหลือประตูแค่บานเดียว
อ๋อ
ค่ะ
แล้วด้านข้างเปิดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะแต่ว่า
อ๋อไม่ได้เข้าทางนี้ได้แต่อย่างเดียว
ด้วยกฎหมายของประเทศเยอรมันนะคะ ก็จะมีมีทางออกที่สองก็คือทางด้านหลังคารถอะค่ะเพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุที่ชนทางด้านหน้าค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เราก็จะมีทางออกที่สองเป็นกฎหมายบังคับเลย
ค่ะ อ๋อ อันนี้ด้านหน้ารถ
ใช่ค่ะด้านหน้ารถ
อ๋อนี่ไงมีที่ปัดน้ำฝนด้วยนะคะอันนี้ด้านหน้ารถ
ใช่ แล้วก็พวงพวงมาลัยที่บังคับก็จะติดอยู่ทางด้านประตูเลย
อ่ะพวงมาลัยอยู่ไหนคะเด็กๆชี้ค่ะพวงมาลัยอยู่ไหนลูกอันนี้ยี่ห้ออะไรนะคะที่พี่เดือนบอกเมื่อกี้ใครจำได้บ้างยี่ห้ออะไรคะ B อะไร
จำได้ไห มคะ
B B อะไรนะ B M
บี เอ็ม บี เอ็มอะไร
บี เอ็มอะไรคะโอ้ตอนนี้หนุ่มๆกำลังสนใจอยู่ค่ะอ่า บี เอ็ม
<laughs> ค่ะ
ดับเบิลยูนั่นเอง
อยากทดลองนั่งรถดูไหมคะ
ได้ไหมคะพี่เดือนอ้าวเด็กๆขึ้นไปเลยต้องขึ้นทีละคนหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ นั่งสามารถนั่งได้ทั้งสามคนเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าน้องน้องตัวเล็ก
อ๋ออ่าเด็กๆขึ้นอ่าพี่ๆขึ้นครับ แล้วคันอื่นล่ะคะแตกต่างกันยังไงเอ่ย
เหมือนลักษณะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าต่างที่ยี่ห้อเฉยๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ ต่างที่ยี่ห้ออ่ะเด็กๆลงมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบอื่นกันมาบ้างค่ะอาชมพูมาค่ะ มาถึงคันนี้กันบ้างค่ะพี่เดือน คันสีฟ้า
ดูนะคะ สวยจังเลยลูก
ได้ไหมเอ่ย
ขอเป็นคันนี้ได้ไหมคะ
โอเค มา สีนี้กันบ้างอ่ะเด็กๆมาดูด้านนี้ค่ะ
คันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อไฮเกนค่ะ
ไฮเกน
ค่ะ ก็คือลักษณะคล้ายกันกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย
ค่ะ
ค่ะ
ลักษณะการใช้งานก็เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
มีประตูด้านหน้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีทางออกเหมือนกันค่ะ
ด้านบน อ๋อ เปิดได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะค่ะ
ไฮเกนนี้ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด โอ
ใช่ค่ะ
้
อยากลองนั่งดูไหมคะ
ใช้งานเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคนละแค่คนละยี่ห้อเท่านั้นเอง แล้วคันสีฟ้าคันแรก
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะ ยี่ห้อเดียวกับไฮเกนค่ะ ยี่ห้อเดียวกับคันนี้เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะอือฮึก็ใช้งานเหมือนกันเลย อันนั้นเป็นด้านหน้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เปิดประตูเหมือนลักษณะเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะ
สามคันที่น่าสนใจ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้เด็กๆเข้าไปลองนั่งกันก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้เราก็มาดูรถอีกหนึ่งรูปแบบกันบ้าง เท่าที่สังเกตดูอันนี้จะใช้ผ้าใบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คันนี้คือเวโรเล็กนะคะ จากประเทศเชโกสโลวาเกียค่ะ เป็นคันหนึ่งนะคะที่ต่างจากรถปกติที่ทำจากเหล็ก คันนี้คือทำจากผ้าใบ คือต้องบอกว่าประเทศเขาอะค่ะ เป็นประเทศที่แพ้สงคราม ก็เลยโดนจำกัดเรื่องเหล็กที่นำมาผลิตอะค่ะก็เลย
ก็คือต้องใช้น้อยชิ้นมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ ก็เลย
อือฮึ
นำผ้าใบอะค่ะ ที่เป็นวัตถุดิบของประเทศเขาอะค่ะ
ค่ะ
มาผลิตเป็นรถอะค่ะ แต่ว่าคือโครงสร้างนะคะ
อืม
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ
อ่า
โครงสร้างโครงของรถ
เด็กๆเข้ามาดูได้นะคะ
โครงรถก็คือจะเป็นเหล็กโดยปกติอะค่ะ แต่หุ้มด้วยผ้าใบเฉยๆ
โอ้ ด้านในก็จะเป็นเหล็กหมดเลย
ถัง ใช่ค่ะ ถังน้ำมันก็จะอยู่ทางด้านหน้า แต่ตัวเครื่องอยู่ทางด้านหลัง
อือหือ แต่คันนี้ค่อนข้างจะเข้าไปดูด้านในไม่ได้เนาะเด็กๆเลยอดเลยไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ดูว่าอันนี้เราใช้เป็นผ้าใบคลุมเฉยๆนะคะสำหรับโครงเหล็ก
จะได้ ดูว่ารถยนต์นอกจากทำจากเหล็กแล้วยังยังยังสามารถนำวัตถุดิบอื่นๆนะคะ มาผลิตเป็นรถได้อืม
อื ม คนสมัยก่อนเขาก็เก่งเนาะใช้ผ้าใบมาผลิตได้แบบนี้เลยนะคะ
คันนี้ก็เป็นเอ่ออยู่ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองเช่นเดียวกันใช่ค่ะ
ค่ะก็สูสีกับอันแรกที่เราไปดู
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ่า อ่ะเด็กๆลองปิดผ้าใบให้พี่เดือนหน่อยเร็ว นี
เอาช่วยกันเร็ว่ช่วยกัน
ช่วยกัน อืม
ไปล็อก
โอ้โห เก่งเลยทีเดียว เดี๋ยวต้องถามคุณครูนิดนึงค่ะว่าได้เอ่อเคยพาน้องๆมาดูอะไรแบบนี้ไหมคะ
เคยพามาค่ะเมื่อสองปีที่แล้วเคยพามาที่นี่ค่ะ
อ๋อสองปีที่แล้วเคยมาที่นี่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่อาจจะไม่ใช่รุ่นนี้
ไม่ใช่ค่ะเป็นพี่อนุบาลสาม
นะคะอาจจะไม่ใช่รุ่นนี้ แสดงว่าน้องๆเนี่ยชื่นชอบกับการดูรถอะไรแบบนี้นะคะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูทางด้านอื่นกันบ้างดีกว่า แล้วเราเดินมาทางไหนคะพี่เดือน
ทางด้านขวามือนี่เองค่ะไม่ไกล
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยน้องชมพู่จ๋าด้านนี้เลยค่ะมา มาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะพี่เดือน
ค่ะคันนี้นะคะ
เด็กๆด้านนี้เลยค่ะ มาเดินมาทางนี้ค่ะ นี่ อันนี้มินิใช่ไหมเอ่ย
อ่าคันนี้ชื่อว่ามินิคอมเทสค่ะจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรถคันที่เล็กที่สุดในพิพิธภัณฑ์แล้วก็เล็กที่สุดในโลกด้วยนะคะ แต่ว่าให้เด็กๆช่วยนับดีกว่าว่ารถคันเล็กแค่นี้ค่ะ มีล้อกี่ล้อ
ค่ะ เออไหนลองดูซิว่ามีกี่ล้อ ติ๊กตอกติ๊กตอก น้องทามดูดูดูใต้ล้อลูกไอ้ใต้รถลูก
สาม สาม
เท่าไหร่คะ มีกี่ล้อ เท่าไหร่คะ ชมพู่บอกสามล้อ พี่พีบอกเท่าไหร่ลูก
สาม
สามน้องทามแล้วครับ
สาม
สามถูกไหมคะ
อ๋อ ผิดค่ะ แต่ก็ใกล้เคียงแต่จริงๆแล้วมีห้าล้อค่ะ
ว้า ว อ้าวไหนเนี่ยก้มดูใหม่ซิถ้างั้นก้มดูใหม่เร็ว เอ๊ะทำไมมีห้าล้อ
ค่ะเห็นไหมคะมีห้าล้อก็คือ
อ่า
สามล้ออย่างที่น้องบอกก็คือถูกต้องค่ะ คือสามล้อเนี่ยคือไว้ขับเคลื่อนแต่ว่าใช่ค่ะแต่ล้อเล็กๆนะคะที่ประคองด้านหน้าค่ะ
ค่ะ สามล้อที่เราใช้
ก็คือช่วยประคองประคองรถ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ารถนะคะทำมาจากไฟเบอร์กลาสนะคะก็คือมีรถมีน้ำหนักเบา ก็เลยเวลา เลี้ยวโค้งค่ะ เพราะว่าพวงมาลัยอะค่ะ จะหมุนได้ สี่สิบห้า องศา เวลาเลี้ยวอะค่ะมันก็อาจจะทำให้รถพลิกคว่ำก็เลย
อ๋อ อืม
รถล้อที่ล้อสี่ล้อที่ห้าเนี่ยค่ะ ก็คือช่วยประคองรถอะค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะ
อ๋อ
รถคันนี้มีวิศวกรที่ออกแบบรถนะคะสองท่านนะคะแล้วทีนี้ท่านตกลงกันไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยผลิต
ตกลงกันไม่ได้ด้วย
ผลิตผลิตเรื่องประตูรถนะคะเป็นแบบนี้
อ๋ออุ้ยประตูแปลกด้วยเด็ก
ค่ะส่วนอีกด้านข้างหนึ่ง
ๆ ค่ะ
เปิดแบบรถปกติธรรมดาค่ะ อันนี้คือความแตกต่าง
เออมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก
ค่ะ
อ่า คือวิศวกรทั้งสองท่านนะคะ ออกแบบมาด้วยกัน แต่ว่าอีกท่านหนึ่งอยากจะได้ประตูแบบนี้นะคะ เปิดแบบว่าปกติทั่วไปที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่อีกท่านบอกว่าอยากจะใช้ดึงขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นฝาพับได้นั่นเอง ฮัลโหลเด็กๆ อันนี้นั่งได้แค่คนเดียวเนาะ
อ่าใช่ค่ะอันคันนี้นั่งได้แค่คนเดียว
อือหือ ประหยัดน้ำมันมากเลยเล็กๆแบบนี้
<laughs> ค่ะ ลองนั่งดูไหมคะ
อ่า อ่าเด็กๆขึ้นไปนั่งได้ค่ะลูกเบาๆนะคะ ทีละคนลูกทีละคน
แต่ต้องระวังเดี๋ยวตก
อ่า ระวังนิดนึงนะคะ โอ้โห พีพีขึ้นไปนั่งก่อนเลย อ่า บีบแต่แป้นแป้นอืม อ่าพีพีเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาลงฝั่งพี่ออนค่ะลูก อุ้ย ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ อ่า พีพีลงด้านนี้ลูก มา ไม่เป็นไร มาน้องชมพูบ้างค่ะ มาชมพูบ้าง
ที่ที่สำคัญยังยังขับได้อยู่นะคะ
ชมพูขึ้นแล้ว ว้าว คันนี้ยังขับได้อยู่เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ ยังขับได้จริงนะคะ ชมพู bye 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 มองแล้วนี่มานี่นี่เก่งมากอ่ะน้องทามบ้างค่ะ น้องทามน้องทามลองขับบ้างลูก มาน้องทามบ้างครับ นี่ครบเลยอ่ะนั่งเรียบร้อยอ่ะตอนนี้น้องๆกำลังสนใจกับคันนี้อยู่เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งโซน
ใช่ค่ะ
เป็นทางด้านไหนกันบ้างคะ
นี่ค่ะ คันต่อไปเลยใช่ค่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆกันนี้ รูปแบบไม่ไม่เหมือนใครเลยนะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในโซนต่อไปนะคะ
ค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ เป็นรถนะคะที่ผลิตมาจาก stainless steel ค่ะ ชื่อว่า DeLorean Company Motor ค่ะ
คือชื่อยี่ห้อใช่ไหมคะอืม
ค่ะ ค่ะ ก็คันนี้นะคะเป็นรถสปอร์ตสองที่นั่งนะคะ
แล้วก็
ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ
อ๋อ
แล้วที่พิเศษนะคะ ประตูนะคะ จะเปิดปีกนกนะคะ
อ๋อเป็นประตูปีกนกว้าวดูหรูหรามากๆอันนี้ขับได้จริงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ อ่า ตอนนี้ยังยังขับไม่ได้อะค่ะ
ตอนนี้
ถ้าถ้าจำกันได้ก็คือที่จะเล่นเรื่อง
อืม
Back to the Future อะค่ะ แต่ว่าในหนังเขาอาจจะดัดแปลงให้ดูไฮเทคหน่อยอะค่ะ
อ๋อ อืม
ส่วนด้านตัวเครื่องนะคะจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ส่วนด้านกระโปรงหน้าก็คือเอาไว้เก็บยางอะไหล่อะค่ะ
อ๋อปกติจะเครื่องเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้า
ไม่ค่ะอยู่ด้านหลังค่ะ
ไม่ไม่ไม่ปกติรถทั่วไปที่ปัจจุบันนี้นะคะก็เครื่องจะอยู่ด้านหน้าแต่ว่าอันนี้เนี่ยเครื่องอยู่ด้านหลังส่วนข้างหน้านี้ก็เป็นเหมือนกระโปรงรถนั่นเองนะคะอ้าวเด็กๆลองลองนั่งได้ไหมคะพี่เดือนอ้า
ใช่อ๋อใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
เฉพาะเด็กๆเลยค่ะพีพีจะเข้ามาก่อนคนแรกเสมอเยี่ยมมากเอานั่งเลยลูกนั่งเลยอ่าพีพีนั่งก่อนเลยค่ะคนแรกนี่โอ้โหพีพีหล่อมากเลยอ่าเรียบร้อยแล้วอ่ะพีพีมาเปลี่ยนให้น้องทามบ้างครับมาโอเคเยี่ยมอ่าน้องทามครับอ่าตอนนี้เด็กๆกำลังลองนั่งแล้วค่ะ
ยกขาขึ้นมาเลยค่ะ
ชมพูขึ้นไหมคะ
ลองจับพวงมาลัยเลยค่ะ
รถคันใหญ่มากหรือว่าน้องตัวเล็กไปเลย
โบกมือให้คุณแม่ด้วยครับน้องทาม
โอ้โอสนใจเกียร์ด้วยนะคะมีแตะด้วยเล็กน้อยอ่ามาน้องทามเปลี่ยนให้น้องชมพูชมพูลงไหมอ้าวชมพูไม่ลงโอเคไม่เป็นไรค่ะอันนี้เปิดได้ทั้งสองข้างเลยใช่ไหมคะพี่เดือนอืม
ใช่ค่ะเปิดได้เหมือนลักษณะเหมือนกันเลยทั้งสองข้างค่ะ
อืมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเป็นอันนี้เราดูทั้งทำเป็นสแตนเลสอันนี้สแตนเลสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งเป็นผ้าใบ
ผ้าใบแล้วก็ไฟเบอร์กลาสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคันต่อไปนะคะ เด็กๆคะทราบไหมคะว่ากระดาษนะคะสามารถทำมาทำรถได้ อยากไปดูไหมคะ
อืมเดี๋ยวเราจะไปดูรถที่ประดิษฐ์
ทำมาจากทำมาจากกระดาษ
อ๋อทำมาจากทำมาทำมาจากกระดาษ
ค่ะ
กระดาษที่เขียนเอาไว้เขียนเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีด้วยอยู่ทางด้านไหนคะ
อยู่ทางด้านหลังค่ะ
ทางด้านหลังอ่าเด็กๆอยากดูหรือยังคะอ่าถ้าอยากแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะปิดประตูก่อนเด็กๆช่วยกันปิดประตูหน่อยแล้วโอ้ระวังมือนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยไปใครนำเอ่ยไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะนี่เราอยู่กับรถที่ทำมาจากกระดาษแล้ว แต่ดู เคาะแล้วเหมือนทำทำมาจากเหล็กเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าดูภายนอกโดยทั่วไปก็จะเหมือนกับว่าทำมาจากเหล็กนะคะแต่จริงๆแล้วรถคันนี้นะคะทำมาจากกระดาษนะคะ ผสมเรซินแล้วก็อัดขึ้นรูปค่ะอันนี้ของประเทศเยอรมันตะวันออกนะคะ
อืม
ชื่อว่าทาบัน
อ๋อทาบันส์นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือบอตัวช่วงล่างอะค่ะ ก็คือทำมาจากเหล็กโดยปกติแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ โครงก็ทำมาจากเหล็กอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าตัว body อะค่ะ ที่ทำมาจากกระดาษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รถคันนี้นะคะ ก็คือสามารถล้างรถนะคะ แล้วก็ตากฝนได้ค่ะ
อืมปกติทั่วไป
ใช่ค่ะปกติทั่วไปเลยและที่สำคัญนะคะ
นะคะนะคะ แล้ว
รถคันนี้ในสมัยก่อนนะคะ คือ
ค่ะ
ต้องวางเงินถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ
แล้วก็อีก
้
สิบเจ็ด ปีถึงจะได้รับรถ
โหใช้เวลาผลิตนานกันขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทางด้านหน้านี้เป็นเครื่องยนต์ปะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ข้างหน้านี้แล้วก็ทางด้านหลังเป็น
ก็เป็นช่องสำหรับเก็บของอะค่ะ โดยทั่วไปเดี๋ยว
อืม
จะให้พาไปดูอะค่ะว่ารถเนี่ยค่ะทำมาจากกระดาษยังไงอะค่ะ
ค่ะ ไปอ่ะเด็กๆ ตามพี่ออนมาเลยค่ะ ตามพี่ออนพี่เดือนมาเลย อ่ะเดี๋ยวให้ชมพูนำไปค่ะ น้องชามไป พี่พีด้วยครับ พี่พีด้านนี้ โอเค ไป
เดินไปหลังรถเลยค่ะ
มาค่ะ เดินไปด้านหลังรถเลย ด้านในก็ดูเป็นแบบว่าทำมาจากเหล็กทั่วไป อ่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวให้พี่เดือนเปิดให้ดูนิดนึงค่ะ เด็กๆระวังนะคะ
ค่ะ
มาแล้
ค่ะ
ว อันนี้คือ
เนี่ยค่ะ มันจะเป็นรอยต่อของกระดาษนะคะ ที่
อ๋อ
ลองจับดูได้ก็คือทำมาจาก
ค่ะ อ๋อด้านหลัง
คล้ายๆ อาการทำอะค่ะ คล้ายๆงานเปเปอร์มาเช่
อืม
ค่ะ ก็ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่อ น้องพีพีถ่ายไว้ไหมครับ
นี่เป็นเหมือนรอยต่อของ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ลองลองจับ ลองจับดูนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยนะคะ นะคะ
โอเค
ถ้าปกติเหล็กก็คือมันจะมีน้ำหนักที่หนักนะคะ
อ๋อใช
แต่นี่น้ำหนักเบา
่
ก็คือ
เออ
อันนี้ค่ะ ให้พิสูจน์ว่าทำมาจากกระดาษจริงๆ
อืม เพราะว่าดูภายนอกเนี่ยทำเหมือนจะทำออกมาจากเหล็กเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า นี่ก็คือ